ใครเคยเจอผ้าเนื้อแบบนี้บ้างคะ เขาเรียกว่าผ้าเนื้อเรย่อนค่ะ ใส่สบายค่ะ ผิวไหว แต่เวลารีดเนี่ยจะมีปัญหาว่าเวลาจับแล้วมันชอบดิ้นหนีหรือว่ามันชอบม้วนค่ะ เวลาเรารีดก็จะลำบากนิดนึง วันนี้มินจะมาบอกวิธีการรีดผ้าเรย่อนกันค่ะ เวลารีดเริ่มรีดจากคอเสื้อค่ะ เก็บส่วนที่เล็กที่สุดของเสื้อนั่นเองค่ะ และประเด็นสำคัญมันรีดง่ายแต่ว่ามันจับยาก ฉะนั้นเวลาเราจับให้เลือกการจับแบบนี้ค่ะ รีดในสาบด้านในก่อนค่ะ เวลารีดสาบด้านในให้รีดจากด้านที่เป็นขอบค่ะ แล้วใช้มืออีกหนึ่งด้านพยุงสาบแล้วค่อยๆดันเข้ามาค่ะ เห็นไหม ดันจากริมเข้ามาอยู่ด้านในค่ะ ถ้าทำแบบนี้ช่วงสาบเนี่ยเขาจะเรียบร้อย และเราก็ใช้มืออีกหนึ่งด้าน จับเตารีดแล้วก็รีดอีกหนึ่งด้านใช้ค่อยๆคลี่ผ้าออกค่ะ ถ้าทำแบบนี้จะทำให้เราเนี่ยรีดง่ายขึ้น อันนี้คือหลักการจับของผ้าเนื้อเรย่อน เวลามันดิ้นหนีเราจะได้จับง่ายๆ แล้วก็รีดง่ายๆค่ะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว เวลาเราจับที่ส่วนแขน ให้เราจับคอแล้วก็จับปลายแขนเสื้อแบบนี้ค่ะ จับมาที่ตะเข็บแบบนี้นะ แล้วก็ดึงอย่างนี้เลยค่ะ วางไปที่มุมโต๊ะ รีดแขนรีดผ้านั่นเองค่ะ แล้วก็ฉีดใช้มืออีกหนึ่งด้านล็อกแขนเอาไว้ค่ะ กันมันดิ้นหนีนั่นเองค่ะ แล้วก็ค่อยๆรีดมืออีกหนึ่งด้าน เราจะถ่างเนื้อผ้าเอาไว้เพื่อป้องกันไม่ให้เขาดิ้นหนีนั่นเองค่ะ แล้วก็รีดไปค่ะ รีดให้ถึงขอบแขนเสื้อ ระหว่างแขนเสื้อกับช่วงรอยต่อของตัว แล้วใช้มือจับแบบนี้ค่ะ เห็นมือไหม ใช้มือทาบแบบนี้แล้วก็ล็อกแล้วก็พลิก ถ้าทำแบบนี้มันจะทำให้1ยับยาก แล้วก็ทำให้เราจับทำงานได้สะดวกขึ้นนั่นเอง ลองไปฝึกจับกันดูแบบนี้นะคะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว เมื่อเราทำแขนเสร็จทั้งสองด้านแล้ว ก็ให้เรามารีดช่วงหัวไหล่ค่ะ รีดช่วงหัวไหล่แบบนี้เลยนะ ล็อกไปที่โต๊ะค่ะ แล้วใช้มืออีกหนึ่งด้านล็อกมันเอาไว้ ทำให้เรียบแล้วค่อยใช้เตารีดรีดลงไปค่ะ ทำให้ครบทั้งหัวไหล่ด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาค่ะ แล้วอย่าลืมช่วงแผ่นหลังด้านบนด้วยนะคะ เพราะว่าตัวเนี้ยเวลาเรารีดแล้วเนี่ยบางครั้งเนี่ยเวลาเราดึงมารีดตามตัวเนี่ยเราอาจจะเตารีดไปไม่ถึงแผ่นหลังนั่นเอง แล้วเวลาจับค่ะ นี่จับช่วงท้ายกับช่วงบนค่ะ จับแบบนี้เลยนะ แล้วก็ล็อกไปกับโต๊ะ ใช้มืออีกหนึ่งด้านกดเอาไว้ค่ะ กันมันลื่นหนี แล้วก็รีดค่ะ มือซ้ายช่วยพยุงผ้า มือขวาเราก็ค่อยๆรีดไปค่ะ ทีนี้แหละค่ะ เริ่มแล้ว จับซ้ายจับขวาแล้วดันแขนเสื้อ ดันเสื้อขึ้นไปแบบนี้ค่ะ แล้วก็จับ กด หนึ่งด้าน แล้วก็ฉีดน้ำยารีดผ้าเรียบ แล้วก็รีดค่ะ มืออีกหนึ่งด้านพยุง เห็นไหม ลักษณะการใช้มือเนี่ยจะสัมพันธ์กันลองทำดูนะคะ ถ้าเกิดว่าใครเจอผ้าที่ผิวไหวแบบนี้ตั้งสติในการจับผ้าให้ดีๆค่ะ ไม่ต้องตื่นเต้นเพราะว่าหลายคนเนี่ยพอผ้ามันดิ้นไหวเนี่ยคือผ้าเนี่ยรีดง่าย แต่พอมันดิ้นไหวแล้วเนี่ยจะทำให้รีดยากนั่นเองค่ะ ค่อยๆจับไปแบบนี้ มือเห็นไหมคะ มือซ้ายของมินจะค่อยๆลูบผ้า เพื่อนำล่องเตารีดไปเลยค่ะ เพื่อให้ผ้าเนี่ยมันเรียบไปก่อนที่เตารีดจะกดกันว่าเรารีดทับไปแล้วเดี๋ยวมันจะเกิดรอยยับนั่นเองค่ะ นี่คือลักษณะการรีดผ้าผิวไหว ส่วนใหญ่จะเจอในผ้าเลยอน เพราะผ้าเลยอนจะเป็นผ้าเนื้ออ่อนที่เหลวและผิวไหวนั่นเองค่ะ ค่อยๆจับและขยับแบบนี้นะ ลักษณะการรีดก็จะเป็นแบบนี้มันคล้ายๆการรีดเสื้อเชิ้ตค่ะ แต่เสื้อเชิ้ตผ้าคอตตอนเนี่ยมันจะจับง่ายกว่า เพราะว่ามันมีความแข็งตัวกว่า มันจะไม่ผิวไหวเหมือนกับผ้าเลยอนนั่นเองค่ะ เนี่ยค่อยๆรีดแบบนี้ มืออีกหนึ่งด้านก็ประคองแขนเสื้อเหมือนเดิมค่ะ เหมือนที่มินใช้สเต็ปในการรีดเสื้อเชิ้ตหรือว่าเสื้อสูทเสื้ออื่นๆเลยค่ะ จับสาบเข้าไปแล้วค่อยๆพยุงใช้มืออีกหนึ่งด้านค่อยๆเลาะสาบให้มันเรียบค่ะ แล้วก็รีดอันนี้คือลักษณะของการจับผ้าเรยอนเพื่อที่จะให้เรารีดง่ายๆนะคะ แม่ๆลองไปฝึกดูนะ การรีดผ้าเนี่ยหัวใจสำคัญของการรีดที่จะทำให้เราเนี่ยทำงานได้สะดวกขึ้น นั่นก็คือมือของเราเราจะต้องรู้จักการจับผ้าแต่ละรูปทรง แล้วก็เราต้องรู้ใจผ้าแต่ละเนื้อผ้าด้วยนั่นเองค่ะ มันก็จะทำให้เราเนี่ยรีดผ้าออกมาได้ดีนั่นเองเนาะ ลองไปฝึกกันทำดูค่ะ ถ้าเกิดว่าแรกๆเนี่ยมันอาจจะยากหน่อย แต่พอเราทำไปได้สักพักนึงแล้วเนี่ย ถ้าเราฝึกทำบ่อยๆ เราก็จะเริ่มชินค่ะ พร้อมใส่แล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ อันนี้คือการรีดผ้าเรยอนค่ะ ลองไปฝึกกันดูนะคะ